สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะมื้อนี้วันที่30ธันวาคม66ค่ะใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกที่ทุกที่นะคะพิมพ์ใจเองก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่แฟนๆติดตาม แล้วก็บ่ว่าสิเป็นกดไลค์กดแชร์ให้ความสำคัญกับพิมพ์ใจมาตลอดนะคะ ก็เลยสิบอกว่ามื้ออื่นวันที่31ธันวาคม66ค่ะพิมพ์ใจสิไปเล่นอยู่ที่บ้าน ดงข้างน้อย อำเภอเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแฟนๆก็คงสิไปเป็นแรงเชียร์แรงใจไปม่วนกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ก็มีแนวใดก็คุยกันได้นะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านกันและกันค่ะถือว่ามื้อนี้นะคะ พิมพ์ใจมีโอกาสก็ขออวยพรให้แฟนๆของพิมพ์ใจทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญ ส่งท้ายปีเก่าและก็ต้อนรับปีใหม่ให้มีตั้งแต่สุขภาพร่างกาย ที่ดีนะคะ ลำลำเรื่อยๆกันทุกๆคนนะคะพบกันวันที่31ก็คือมื้ออื่นค่ะส่งท้ายปีเก่า31ธันวาคม66ก็สิเป็นปีใหม่ต่อไปค่ะพิมพ์ใจเองก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับสนับสนุนนะคะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วสิไปเบิ่งกีฬาค่ะเขาแข่งขันกีฬามื้อนี้นะคะส่งท้ายปีเก่า30ธันวา66ค่ะลูกชายก็ไปแข่งกีฬาด้วยกันค่ะ ค่ะแฟนๆมื้อนี้มาฟังคนหัวใจหล่อค่ะ บอกแล้วแม่นบอกว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย เสี่ยงจะเสียใจเพราะเขามีใครคนอื่นรุมจอง เพียงเขายิ้มให้ ก็แทบละลายจะรือใจน้อง เอารักให้เขาไปให้ครองสุดท้ายดนดองเขามองคน อื่น สะอื้นกลับมาให้ชายบ้านนามันบ้าดูแล กี่คนกี่แพ้ที่ต้อง take care ใจเจ้าให้ฟื้น รู้ตัวไม่หล่อต้องใช้ความดีดึงใจเจ้าคืน วันใดหนอแม่ขวัญยืนเจ้าสิเห็นใจผู้ชายเกือบลอ อายหล่อบ่หลายแต่บ่เล่นใจคือใครคนนั้น มีหักให้เจ้าทุกวันสิพอแทนการหล่อน้อยได้ บ่ พร้อมทุ่มเพื่อเจ้า บ่ให้เก็บเงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซอบลงไหลสายตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอาย หล่อไหลลาย สิทุ่มเพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิหักให้คนหล่ออายพระใจของอาย มีเจ้าคน เดียว อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีหักให้เจ้าทุกวันสิพอแทนการหล่อนอให้ได้ บ่ พร้อมทุ่มประเจ้า บ่ให้เก็บเงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซอบลงไหลสายตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอาย หล่อไหลลาย พร้อมทุ่มเพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิหักให้เขาหล่ออาย เพราะใจของอายมีเจ้าคนเดียว สิหักให้คนหล่ออายเพราะใจของอายมี เจ้าคน เดียว เสียแรงรักมากเจ้าเป็นกะฝากแทบไม่เชื่อสายตา อยู่รักกันดีๆยังไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากต้นไหนเธอเป็นใครก็ไม่ว่าเจ้าตา เขาคว้างเขาโยนเจ้ามาน้ำตาเปียกหน้าฉันเป็นคนเช็ดเอา เห็นเธอเศร้าใช่ยังบอกว่าเช็ดน้ำตาเธอดองยามห้องเศร้าเกาสี หยุดน้ำตาเจ้าไว้เพียงแค่นี้ยังมีพี่ผู้รองรับกับใจสานวลนางคิดว่าเคล้าฝันร้าย เสียดายรักมันเราตกลงกันอุปสรรคไม่มี ยามทุกข์จะเป็นเพื่อนปลอบใจถึงมันยากไรจนหน้ามืดตามัว เหมือนสายฟ้าฟาดขาดเปลี่ยงลงตรงกลางใจ ไม่นานเท่าไรเธอตั้งตัวร้ายทำเป็นเล่น ตัว ติดต่อเขา เอาชายอื่นเข้ามาพัน พัว ปวดร้าวหัวใจทั้งกลัว เมื่อรู้ตัวมีคนอื่นมาแซง โดนเขาแย่งคือเขาเอาใจพาคือเจ้าขาพี่ทิมเป็นได้บ่อีดูต้นไม่เก่ากว่าสิมาห้ำหูว่าเมือดหมอกเบิดแกนกาฝากแสนสินใจ กาฝากแสนใจดำก็ยองงี้กินเนื้อ เหลือเพียงต้นวันใดเด้ดอกสิล้นใจคนคือจังไม่กาหอยกิ้งแสวง เสียแรงรักเกอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุกอัน ฝากกายฝากดวงชีวันให้แก่จอมขวัญเพื่อไว้วางใจ หวังว่ายามเจ็บป่วยอาศัยเธอด้วยมากกว่าใคร ใคร ผู้ร้องเจ้าก็ไม่สนใจหวนคืนไม่ได้เพราะเจ้าไปเชื่อเขา โอ้ยตายแน่ๆเป็นเหมือนไม้แก่ไม่มีร่มมี เงา ฝาก กาฝากกินไม้ต้นเก่ามันช่างเหมือนเรามีกาฝากกินใจ เฮาคือไม้ ใบเหลืองคู่งากะเตยเมื่อยไปเบิดทุกด้านคล้องถาแต่สิตาย ตั้งแต่ก่อนเจ้ายังเป็นผู้พายอายยังปลอบโลมใจบัดนี้ไผนอนาง สีเขียวผงในตา ซอยพี่ชายบัดยามกลุ่ม เท่านั้นเกินนั้นว่านับหาฟ้ากวงกวงไผกะว่าดูสวยด้วยจะมีใจเดียวหากไผว่าคือเจ้า มีบางวันหักจนนักรักเขายามใช้สิเข้าบอนภาพความรักสะท้อนนอนแล้วก็เจียวฝัน